สบายดีนะทุกคนพบกับช่องอ้ายพุด Channel นะทุกคนคลิปนี้ก็มาพบกับป้าพอกับอ้ายพุดเส้นเก่าเส้นเดิมนะทุกคนเมื่อนี้อยู่เฮือนก็แต่งตัวปกติหันนะนะทุกคนแบบชิลๆเนาะอากาศร้อนๆแล้วก็ใส่เสื้อห้าวงฮาวายแบบริมชายหาดสินะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมา reaction เพลงฮักก็ออกมาใหม่ๆเนาะทุกคนกับบ่ใหม่ปานใดก็โดนแล้ว โอ้โห มาเบิ่งมาฟังพร้อมๆกันเนาะกับเพลง เจ้าชู้ตรงไหนเอาปากกามาวงวาซานคือสิบ่ได้วงไอ้พุดดอกไอ้พุดทางเดียวเจอเดียวเด้ เดี๋ยวเอาไปเบิ่งไปฟังเนาะทุกคนเจ้าชู้บ่อนใดเอาปากกามาวงเด้อเด้อ โอเค อ๋อ ยิ้มน่าฮักหลาย ไปอยู่ทุ่งนาว่าซั่นแหน่ เจ้าชู้ตรงไหนเอาปากกา
เอาอะไรมาพูดว่าน้องเจ้าชู้ พี่เบารู้ได้เพรือว่าน้องหลายใจ
แมน เอายังมาเว้าเหรอ
ไปฟังคำคนมันมาจากไหน ใส่เติ้นเชื่อคนอื่นง่ายจัง คนคุยสักคนก็ยังไม่มี โทรศัพท์ก็มีแต่เคอรี่โทรมา หน้าเฟซก็เงียบเหงา แชทก็เหมือนกับป่าช้า ที่ว่าน้องเจ้าชู้เจ้าชู้ตรงไหนเอาปากกามาวง ที่ว่าน้องหลายใจคบใครหลายคนพี่เอามาจากไหน
เอาในแสงมาเว้าโอ้ยบ่ได้ดอก
น้องไม่ได้เจ้าชู้อยากให้พี่รับรู้ว่าไม่ใคร
แชทก็เงียบยังว่าอ้ายเจ้าชู้
หน้าตาซื่อๆใสๆจะเอาอะไรมาเจ้าชู้ เอาอะไรกับปากห้อยปากปู น้องไม่ได้เจ้าชู้ให้พี่รู้ไว้ วันๆแทบไม่ได้คุยกับใคร จนหัวใจโดนแมงมุมทำรัง
อ๋อยิ้มเป็นตาแพง
คนคุยสักคนก็ยังไม่มี โทรศัพท์ก็มีแต่เคอรี่โทรมา
อ่อยวะนี่
หน้าเฟซก็เงียบเหงา แชทก็เหมือนกับป่าช้า ที่ว่าน้องเจ้าชู้เจ้าชู้ตรงไหนเอาปากกามาวง ที่ว่าน้องหลายใจคบใครหลายคนพี่เอามาจากไหน
บ่แม่นความจริง
น้องไม่ได้เจ้าชู้อยากให้พี่รับรู้ว่าไม่ใคร หน้าตาซื่อๆใสๆจะเอาอะไรมาเจ้าชู้ ที่ว่าน้องเจ้าชู้เจ้าชู้ตรงไหนเอาปากกามาวง ที่ว่าน้องหลายใจคบใครหลายคนพี่เอามาจากไหน น้องไม่ได้เจ้าชู้อยากให้พี่รับรู้ว่าไม่ใคร หน้าตาซื่อๆใสๆจะเอาอะไรมาเจ้าชู้ อยากจะชวนมาลองคบดูจะรู้ว่าน้องนั้นจริงใจ ที่ว่าน้องเจ้าชู้เจ้าชู้ตรงไหนเอาปากกามาวง ที่ว่าน้องหลายใจคบใครหลายคนพี่เอามาจากไหน น้องไม่ได้เจ้าชู้อยากให้พี่รับรู้ว่าไม่ใคร
ก็จบแล้วเนาะทุกคนครับ เจ้าชู้ตรงไหนเอาปากกามาวงเนาะทุกคนของเอื้อยแตงเนาะทุกคนเป็นไงโอ้โห ไปฟังไผมา ไปฟังไผบอกมาว่าอ้ายเจ้าชู้เนี่ยบ่ได้อ้ายกันในหัวใจของอ้ายก็มีแต่เจ้าคนเดียวนั่นแหละ อย่าไปเสือไปฟังคำคนอื่นเว้าเด้อว่าอ้ายเจ้าชู้นี่บ่ได้แชทก็เงียบปานปราสาทยังสิมีหน้ามาเว้าว่าอ้ายเจ้าชู้โอ้โหโอ้โหเจ็บแทงใจอือบ่ได้เนาะ คนก็จบเลยนะทุกคน เป็นไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์คนนี้เด้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่อ้ายพุดอัพลงเนาะอยากให้อ้ายพุด reaction เพลงใดก็เม้นมาเนาะทุกคนเดี๋ยวอ้ายพุดจัดให้เลยเนาะทุกคนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนบ๊ายบาย